น้ำเก่งไอ้ที ปลาเนี่ย อ่าได้อย่าจ่าเองนะ กับกับกับ
ดีฮันบราดีอ่ะไอ้มินไม่มาเลยนะได้ได้ได้
เดี๋ยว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 
นะนะนะ โอ้โห
อืม
โอ้ย
อืม
แต่ยังไปจุกปาดบ้ากันนั้น
ได้แรง
หลงจง
นั่นยศมันปูนะ
signature บางขุนเทียนนี่ อืม
ยบยบโอ้
เอ้ยเดี๋ยวผ่านอุเดือนดูสตอมาหน่อยนะ
นูคนนู้แล้ว
เออ
เร็วใส่ไข่ด้วยเร็ว
อันนี้มาจากฝั่งแม่น้ำโขง
ฮะ เอาเลยมั้งแก
ดูต่อเออพี่ใจ
ดูต่อต่อหน่อยได้ปะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวจิ้มน้ำจีนอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ อ่ามามาศึกษางานศึกษาดูงาน
ทุกชาดูอ่านใช่ไหม
น้ำจีนใช่ไหมทำน้ำแกงเดียว
เอาลองดูลองดูเป็นไง จิ้มแล้วจิ้มแล้ว อืม
มาศึกษาดูงาน ไม่เหนื่อยวะเรื่องมาแต่เหนื่อย